การติดตั้งกราวด์แรงกลาง ขั้นตอนการทำงาน ขั้นตอนที่ 1 กดปุ่มเลือก ติดตั้ง MV Ground จากเครื่องมือการติดตั้งอุปกรณ์ไฟฟ้าแรงกลาง ขั้นตอนที่ 2 กำหนดค่าต่างๆให้กับอุปกรณ์ตามต้องการ ขั้นตอนที่ 3 เลือกรหัสพัสดุของอุปกรณ์จากตารางด้านล่าง แล้วกดตกลง ขั้นตอนที่ 4 การติดตั้งทำได้โดยเลื่อนเมาส์ไปยังบริเวณสายแรงกลางที่ต้องการติดตั้งบนแผนที่ แล้วกดปุ่มเมาส์ด้านซ้ายหนึ่งครั้งเพื่อกำหนดตำแหน่งบนสายเส้นนั้น จากนั้นเลื่อนเมาส์ไปยังทิศทางที่ต้องการจะแสดงตำแหน่งของอุปกรณ์และกดปุ่มเมาส์ด้านซ้ายอีกหนึ่งครั้ง เพื่อทำการติดตั้ง ผลลัพธ์ที่ได้จะเป็นการติดตั้งล่อฟ้าแรงกลาง โดยแสดงเป็นสัญลักษณ์สีน้ำเงินขึ้น